สวัสดีจ้า
ฮัลโหล
สวัสดีจ้า โอ้ยว่างบ่น้อนี่น้อ
ว่างนั่งกินขนมอยู่
<laughs> โค้งสุดท้ายเนาะมื้อนี้เฮาจ่อมือแล้ว
ครับ มันก็โตเก่าอะแต่ว่าก็มาเน้นให้ซื่อ
ค่ะ เลขยังสิมาโค้งเก่าอยู่เนาะ
ๆครับแน่นอยู่งวดนี้ยังไงก็มาแท้
แสดงว่ามัน
เลขตัวเก่ามาปนอยู่เลขตัวเก่ามาปนมาอยู่
คือว่าจั่งซั้น
เลขตัวเก่ามาแน่นอนครับ
มันมา
ตัวมามันสิมาแค่ตัวเดียวประมาณนี้หรือสองตัวประมาณนี้แหละ
โอ้จ้าจ้าจ้าเอาเฮามาโค้งสุดท้ายกันสั่นจ่อแล้วจ่อแล้ว12แล้วจ้า
อ้าวบนตัวบนครับ
งวดวันที่16กุมภาโค้งสุดท้ายเนาะจ้าบนค่ะ
7กับ8
วิ่ง7กับ8คือเก่าเด้อจ้า
เน้น7
ฟันไปที่7ค่ะ
สักครู่73ครับ
73
74
74
83
83
84
84จ้า
เน้น73ตัวเดียวแข็งๆ
อุ้ยฟันเม็ดเดียวเลยติ73จ้า
ข้างล่างครับถ้ารักร้อยก่อน
หลักร้อยจ้า
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะ
จ้า
0561
0561
เน้นที่0กับ6
เน้นไปที่0กับ6จ้า
ครับหลักร้อยจับคู่กัน3ตัวก็073
073
074
074
673
673
674
674จ้า
เน้นที่073
073เน้นจ้า
กับ673
673จ้า
แต่ว่าเลขอาจจะมีกลับก็ได้นะครับ73
7337ไปกลับน้ำ
ไปกลับพร้อมวันนี้ไปกลับพร้อม
จ้า
แล้วมันจะมีตัวกันตัวหนึ่ง
จ้า
6ข้างบนนี่64กันหน่อยนะ
กัน64ไว้เด้อจ้า
ครับล่างครับ
ล่างจ้า
1 กับ 2
วิ่ง 1 กับ 2
เน้นที่ 1
ฟันไป 1เด้อจ้ะ
จับคู่ 15
15
25
25
16
16
26
26
ฟันตัวเดียว 15
ฟันไป 1 หาตัวเดียวโคโล
ก็ว่ากะกันไว้เด้อครับตัวอื่นน่ะ
ต่อยไว้น้ำแน่อันนี้ก็ไปกลับเพื่อกันเป็นบ่จ้า
งานครับก็ว่ากลับไปนิดนึงอันนี้กลับไปนิดนึงเพราะว่าตัวนี้ก็มีความมั่นใจว่าคิดว่า
ค่ะ
ถ้า มากับมาแบบนี้แหละ หลักหนึ่งหลักสิบมันปักหลักอยู่แล้ว
จ้ากะกันไว้นิดหน่อย ค่าได้ทุนคืน
ครับกลับไปน้อย
จ้า
ก็เลยเรื่องนะมันเป็นยังไงไม่ได้ว่า ก็ว่าเลขงวดนี้นะครับคิดว่าว่าน่าจะพลาดดอกเขาอยู่ เจ้าจะเข้าแต่ความมั่นใจคือลางอะล่ะมันจะไหลกว่า
จ้า มั่นใจล่างวิ่งมั่นใจนี่หนึ่งนี่ฟันไปที่หนึ่งนี่สังเกตดีๆ
เนี่ย
จ้า
ตัว25นี่ก็จะถิ่มนะครับ25
ต่อยไว้น้ำแน่ คือตัวเน้นก็คือหนึ่งหาหนักแน่จักน้อยนอกนั้นก็กันไว้น้ำแน่ผู้ทุนหน่อยเนาะผู้ทุนหลายก็ซื้อคู่ตัว
แม่น ครับประมาณนั้นประมาณนั้นกันไว้เพราะว่า
จ้า
เลขตัวนี้ก็ มันก็มั่นใจหลายอยู่
จ้า
ข้างบนคือกันครับบนข้างบนนี่ก็ค่อนข้างที่ชัดเจนเนาะ
จ้า
ค่อนข้างชัดเจนครับงวดนี้ มันอาจจะมีปัญหานะ
จ้ากะแยกบนแยกล่างก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะค่ะเนาะเซียนเนาะ
ครับครับ
ก็พิจารณาเบิ่งค่ะเลขบ่หลายหางดอกก็ฟันให้ตัวฟันให้ก็หนักแน่จักน้อยตัวนั่นก็ต่อยๆไว้ก็ได้ก็ได้ทุนคืนจังซี่
ครับแม่นครับ
จ้าก็กลับ
แต่นั่นประมาณนั่นแหละครับ
จ้ากลับไปน้ำคนฝันแม่นฝันหยังอีกบ่
ว่าไงฝันแม่น นะ ไม่ยกมือไม่บ่ายบ่ฝัน
บ่ฝัน มีแต่
บ่ฝัน
ต่องวดที่ฝันแค่นั้น
แต่ว่าผมที่ฝันได้ฝัน เลขสรุปเลขชุดนี้แล้วฝันได้ในว่าถือเลขว่าสั่นว่า
จ้า
ถือเลขก็ผมฝัน แล้วที่นี่ เคยถืออยู่ได้50,000 กว่าบาทตอนนั้นฝันว่าถือเลขอยู่แหละ
จ้า
ได้10,000 กว่าบาทแล้วที่นี่ มันนี่ว่าฝันว่าถือเลขอีก
จ้า
ถือเลขแล้ววันที่นี่ก็ได้เขาใจว่าเบิดว่าสั่นว่าเขาใจมาแค่แสนเดียว มันหันเหลืออีก ส่วนหนึ่งเขาว่าใจเขาละแห่นาฬิกามา2 เรือน ตรงนี้มันก็ ดีใจเลยนาฬิกามาแกะใส่รถ
จ้า
ใส่เลย
ห่วยสิบ่หมานซะบ่
ใส่กา ท้องในเรือนธรรมดาเรือนเหล็กธรรมดาเนี่ยแหละ
จ้าสิบ่หมานซะบ่ได้สิ่งได้ของ
ยังวะ
โชค
เขาว่าฝันได้นั่นได้นี่ เออ ตอนนั้น
จ้า
ตอนช่วงพักหลังนี่ฝันบ่ค่อยเป็นเก้าดอก บ่ค่อยเป็นเก้า เออ ก็เลย
ค่ะ
มันธรรมดาอยู่ แต่ว่าฝันมื้อเฮ็ดเลขนี่ก็ฝันว่าได้นี่แหละ ได้ในซื้อได้ถืกหวยนะ
จ้า
นี่นาฬิกาสองเรือนนี่นะ ตี 25 บ่ สองเรือน
จ้า จักตีจังใดล่ะนาฬิกา
2025 ว่าซั่นบ่ 20 นาฬิกา แต่นาฬิกาเป็นวงๆ เนาะ
จ้า ตีแต่ว่าถืกแล้วแล้วเนาะ ได้สิ่งได้ของก็ว่าถืกเลขแล้วแล้วเนาะ
แต่ผมตีศูนย์นั่นล่ะ
จ้า
ศูนย์หลักร้อยอยู่แล้วล่ะ ศูนย์หลักร้อยอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ จังใดก็มาให้เห็นหลักร้อยนี่เนาะ หลักร้อยก็แม่นอยู่เด้อ จับตาดีๆ เด้อ หัวก็หลุด
ศูนย์นี่คือสิเข้ามาอยู่ แต่ว่าสิเข้าหลักร้อย เข้าเป็นหลักร้อย
จ้า ค่ะ ค่ะ เอาโค้งสุดท้ายแล้วก็ให้โชคให้หมานจังใดก็ได้เนาะ ทางนั้นก็คือกัน ก็ให้ทางเซียนมันหมานนำคือกัน งวดนี้คือสิบ่มีตัวดังดอก บ่ได้ยินว่าตัวใดดังพอปานใด
เอ้า มันหกดังอยู่บ่ หก
เอาอีกละ จักแล้วคือเป็นเงียบๆ บ่ค่อยเห็นว่าดังปานใดเด้จ้า แถว
ได้รับซื้อได้อยู่ดอกงวดนี้
จ้า คิดว่าบ่ดังดอก เอา จังใดก็โค้งสุดท้าย จ้า
ว่า 09
จ้า
ซื้อบ่ได้ ผมว่าหันเนาะ 09 เนาะ ในเว็บในเบิบก็ซื้อบ่ได้ อันก็น่าจะซื้อหลายอยู่งวดว่าหั่น
จ้า
09 ได้
จ้า เอา บ่เป็นหยังค่ะ สู้ต่องวดนี้เฮา
ครับ
จ้า
ครับ
ให้โชคให้หมาน เอา ฝากหยังถึงพี่น้องแหน่จ้า คนโคราช
นี่นะครับ ก็งวดนี้ก็มั่นใจคักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย จ้า มั่นใจคักอยู่
ค่ะ
ได้ก็นั่นกันเอา
ค่ะ เฮงๆ ปังๆ
ตัวเลขนี่ก็คิดว่าข้างล่างนี่บ่น่าจะพลาดนะ จังใดก็พิจารณาเบิ่ง
จ้า
ถ้ามักกะจัดโลด
ค่ะ
ให้มันทุกๆ คนล่ะครับ
จ้า เช่นกันค่ะ โชคหมานจ้า งวดนี้จ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า
ครับ